สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ พาพี่พาน้องมาอยู่ที่งานบรรพชาอุปสมบทครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม ช่วงนี้ทำพิธีเปิดนะครับ พิธีเปิดงานอยู่ครับ บวชบรรพชาเฉลิมพระเกียรติครับ อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ ท่านพระครูกำลังจุดธูปเทียนนะครับ สักการะนะครับ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราจะได้ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์พร้อมกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ทำพิธีครับ
พุทธังภะคะวันตัง
งาน
อะภิ
บรรพชาอุปสมบทครับ เฉลิมพระเกียรติครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
บวชเณรเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผานะครับ อยู่ในช่วงพิธีเปิดงานอยู่ครับผม โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลกลางดงนะครับ มาเปิดงานครับผม ก่อนที่จะปลงผมนาคครับ ทำพิธีครับ เปิดงานครับ โดยท่านพระครูครับ เจ้าอาวาสสำนักปฏิบัติธรรมวัดเชิงผาครับ